สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างมอนซ่าคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโออาเตมิโอ ฟรังคี ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอันเดรีย โคลอมโบ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าความพร้อมในวันนี้ รัฟฟาเอเล่ ปาลาดิโนเทรนเนอร์ฟิออเรนติน่าเหนื่อยมาจากบอลยุโรปที่ต้องสู้กับปุสกัส จนถึงดวลจุดโทษกว่าจะเข้ารอบ ส่วนในลีกล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับเวเนเซียในบ้าน0-0 เกมนี้จะขาดแค่อัลเบิร์ต กุดมุนสัน ที่ยังไม่พร้อมคนเดียว โดยทีมจะมีปิเอโตร แต่ราชาโนกลับมาทำหน้าที่ผู้รักษาประตูกองหลัง ลูคัส มาติเนส กวาตา มาริน ปอนกราซิต และลูการานิเอรีเป็นสามประสานมิดฟิลด์เป็นโดโด โรลันโด มันดราโกร อามิเรชาสัน และคริสเตียโน บิรากีแนวรุกอันเดรียโคปานีปั้นเกมกับริคคาโด ซอติน กองหน้าตัวเป้าเป็นมอย คิน ในส่วนของทางด้านทีมเยือนมอนซ่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ อเลซานโดร เนสโตกุนซือมอนซ่าแพ้คาบ้านให้กับเจโนนัดที่แล้ว ทำให้ทีมยังไม่ชนะใครส่วนความพร้อมจะไม่มีอเลซิโอ ครานโยกับพาทริก ชูเรียที่ยังเจ็บเหมือนเดิม ซามูเอล ปิซินยาโกลงเฝ้าเสาต่อกองหลังมีอามันโด อิโซ ปาบนมารี และอันเดรีย คาร์บอนีมิดฟิลด์ซามูเอเล่ บิรินเดลลี่ วารองบองโด มาเตโอ เปซินา และจอจอส คิริโคปูลอส ทำเกม ให้ดาเดียน มันดินีกับดานี่โมตาคาวันโยปั้นเกม หลังมิลานดูริสที่ยืนหน้าเป้า 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ฟิออเรนติน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยปิเอโตร แต่ราชาโน ลูคัส มาติเนส กวาตา มาริน ปอนกราซิต ลูการานิเอรี โดโด โรลันโด มันดาโกร อามิเรชาสัน คริสเตียโน บิรากี อันเดรีย โคปานี ริคาโด ซอตติน มอย คิน มอนซ่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยซามูเอล ปิซินยาโก อามันโด อิโซ ปาบนมารี อันเดร คาร์บอนี ซามูเอเล่ บิรินเดลลี่ วารองบองโด มาเตโอ เปซินา จอจอส คิเรียโคปูลอส ดาเดียน มันดินี ดานิโมตาคาวันโย มิลาน ดูริส ทัศนะของคู่นี้ ฟิออเรนติน่าสภาพร่างกายกรอบาเหมือนกัน หลังลงเล่นมาติดๆ แถมล่าสุด ยังโดนยื้อถึงยิงจุดโทษด้านมอนซ่าสภาพไม่ดีนักเกมนี้คงเน้นความเหนียวแน่นไว้ก่อนเกมรุกเจ้าถิ่น ก็ไม่ได้ดีอะไรเกมนี้ทีมเยือนลุ้นแบ่งแต้มได้เหมือนกัน จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเฉือนชนะมอนซ่าไปด้วยประตู1-0 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ